แก้วกล้าตะลุยเลเจนกลับมาอีกครั้ง เฮ้ยทำไมมีถ้วยน้อยจัง มีเพียงแค่ 5,004 ถ้วย พอดีว่าวันก่อนหน้าแก้วไม่ว่างนะครับมัวแต่ทำคลิปอัปเดตใหม่เนาะก็เลยไม่สามารถที่จะไปปล้นได้นะครับทำให้มีถ้วยเพียงแค่ 5,004 ถ้วย ก็จะมาตีกันครับหวังว่าวันนี้เราจะเจอไม่โหดมาก โดยสูตรที่ใช้ตามปกคลิปเลย ก็จะเป็นการใช้ควีนชาร์จบอลลูนมังกรครับ มาดูกันว่าเราจะเก็บ3ดาวได้หรือเปล่านะครับจากลีกเลเจนโอเค เมื่อพร้อมแล้วก็ ไปลุยกันเลย เจอบ้านนี้แล้วนะครับ บ้านที่เราจะทำการโจมตีกัน ถามว่าจะเข้ายังไงนะครับ แน่นอนครับว่าแก้วจะเข้าที่บ้านเลยนะครับ บ้านอยู่ด้านขวามือ เราก็จะเจาะเข้าไปด้านขวามือกัน ก็จะทำการใช้ควีนที่มีลงไป แต่ก่อนอื่นเลย เราจะใช้ baby ที่มีนะครับลงไปตัดทาง แก้วขอปล่อย baby นะครับลงไป ทางด้าน ล่างก่อนครับ เพื่อที่จะไม่เจอฐาน clan เนาะ แล้วก็ปล่อย queen ลงไปนะครับ ปล่อยบอลลูนนางฟ้าลงไปนะครับ แล้วก็จะทำการใช้ยาพิษไปที่ฐาน clan ละกัน โอเค แล้วปล่อยยาบ้าไปที่ queen ครับ ปล่อยยาพิษลงไป ก็จะเป็นนักล่าค่าหัวธนู แล้วก็ลาวานั่นเอง เราจะทำการใช้ king ลงไปด้านล่างเลยนะครับ เพื่อที่จะตัดทางครับ โอเค ทางเราเข้าไปกัน queen อยู่ด้านขวามือนะครับ ก็ซัดเข้าไปที่ลาวา ลาวาแตกออกมาครับ เป็นลาวาปั๊บก็จะตายลงไป king เข้าไปด้านในนะครับ น่ารักมากๆเลย เฮ้ย king เข้าไป เข้าไป king โอ้ king เดินออกด้านนอกครับ ไม่เข้าไปด้านในนะครับ ต้องมาลุ้นกันว่า queen จะเข้าไปไหม queen ก็ดูเหมือนว่าจะไม่เข้าไปนะครับ แก้วใช้ซุปเปอร์ระเบิดลงไป โอเคเข้าไปแล้วนะครับ แก้วขอปล่อยยาแช่แข็งน้ำแช่ไปที่ ตรงนี้เลยนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มันโจมตีกับ queen แล้วก็จะเข้าไปกันครับ ปล่อยยาบ้าลงไป1คนเลย queen ซัดเข้าไปที่ king king ก็จะตายลงไปในไม่ช้านะครับ แช่ไปหนึ่งที โอเค ถือว่าสวยเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราจะเข้าแล้ว แก้วก็จะเข้าทางด้าน เดี๋ยวแก้วดูแป๊บหนึ่งนะครับว่าจะเข้าด้านไหนยังไง ก็จะรอ queen แป๊บหนึ่ง queen จะไปด้านบนหรือด้านล่างครับ เดี๋ยวเรารู้กันแน่ น่าจะมาด้านล่างเนาะ เราปล่อย บอลลูนลงไปนะครับ แล้วก็ปล่อยมังกรลงไปนะครับ ปล่อยศิลา ปล่อยปูเดน ปล่อยเจ๊ลงไปนะครับ ใช้อิทโนลงไปเลย โอเค เราปล่อยซุปเปอร์ระเบิดลงไปนะครับ ไม่ทันแล้ว ก็จะเข้าไปกันครับ โดยเรามีล่องหนอยู่1ขวดครับ แล้วก็น้ำยาเพิ่มเลือดอยู่1ขวดทำไมมันมีน้อยจัง ก็จะปล่อยซุปเปอร์ระเบิดเข้าไป มังกรเข้าไปด้านในนะครับ แก้วคิดว่าจังหวะนี้ครับแก้วปล่อยเพิ่มเลือดไปที่บอลลูนเลย ก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็ใช้ล่องหนไป1คนเลย ก็จะล่องหนได้แป๊บหนึ่งมาดูกันว่าเราจะโจมตีได้มากน้อยเพียงใด เจ๊จ๋าเจ๊อยู่ด้านซ้ายนะครับแก้วชิ่งไปเพื่อให้โดนป้อมพูนครับแต่ไม่โดนก็ปล่อยมินเนี่ยนลงไปนะโอเคเวลาก็จะหมดนะครับแต่ว่าทางเรายังเหลือค่อนข้างเยอะเลยนะครับแต่ว่าไม่มีตัวโจมตีกับทางฝั่งของป้อมอินฟโนเส้นเดียวนะครับแล้วก็แก้วใช้น้ำยาแช่แข็งไปหมดแล้วนั่นเองทำให้เรานะครับไม่สามารถที่จะกำจัดป้อมอินฟโนเส้นเดียวได้แล้วก็แก้วใช้ Queen Walk นานเกินไปควรจะลงให้ไวกว่านี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปแก้ไขในตาที่2กันนะครับตานี้ก็เป็นตาที่ซ้อมนะครับวอร์มเครื่องก่อนนะครับก่อนที่เราจะสตาร์ท ติดนะแล้วก็จะไปเก็บ3ดาวกันนี่โคตรโม้เลยนะว่าจะเก็บ3ดาว เหลือเวลาอีก10วิสุดท้ายนะครับก็จะได้มา2ดาว 86% ครับถือว่าได้เปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างสูงครับได้ถ้วยน่าจะประมาณ 28-29 ถ้วยนะครับกับการโจมตีในครั้งนี้ ก็เรียบร้อยนะครับได้มาทั้งหมด 28 ถ้วยเดี๋ยวเรานะครับไปชมตาที่ 2 กันต่อเลย มาชมตาที่ 2 กันต่อนะครับเจอบ้านหลังนี้นะครับเราจะตีไงดีก็หาทำเลที่จะเข้าก่อนครับว่าแก้วคนนี้จะเข้ายังไงดูเหมือนว่าแก้วอยากจะเข้าด้านล่างครับไม่เข้าที่บ้าน มาดูกันว่าเราจะเป็นตามแผนหรือเปล่านะ ก็จะเข้าทางด้านล่างซ้ายแล้วกันครับปล่อยควีนลงไป แล้วก็ปล่อยบอลลูนไป1ตัวนะครับเช็คลูกโป่งสีแดงลูกโป่งสีดำปล่อยนางฟ้าลงไป5ตัวเลยใช้ซุปเปอร์เบิร์ดลงไป1ตัวนะครับเพื่อที่จะเปิดกำแพงนั่นเองเราปล่อยเจ้ามังกรน้อยลงไปนะครับปล่อยซุปเปอร์ระเบิดลงไปนะครับเพื่อมีกับดัก ก็จะปล่อยลงไป queen ของเราเข้าไปแล้วนะครับก็จะทำการใช้ยาบ้าลงไป1ขวดเลย โอเค queen จะเข้าไปนะครับแล้วก็โจมตีไปที่ queen เราปล่อยซุปเปอร์ระเบิดลงไปอีก1ตัวเลย ก็จะเปิดกำแพงได้ไหมคิดว่าได้เนาะโอเคถือว่าเยี่ยมเลยนะครับจากนั้นก็จะปล่อยยาบ้าไป1ขวดเลย เราใช้ยาบ้าค่อนข้างเปลืองครับแต่ว่าเราก็เล่นมาประมาณ 45 วินาทีแล้วนะครับค่อนข้างนานเหมือนกันอาจจะไม่ทันเวลาได้นะครับฉะนั้นเราเข้าเลยนะครับก็เปลี่ยนใจนะครับเข้าด้านล่างเราจะวัดใจกันนะครับปล่อยบอลลูนปล่อยมังกรลงไปนะครับปล่อยศิลาลงไปปล่อยคิงปล่อยเจลงไปนะครับปล่อยยาบ้าลงไป1คนเลย ก็จะเข้าไปแช่ไปที่ป้อมนี้เลย โอเคบอลลูนแล้วก็มังกรเข้าไปนะครับแก้วปล่อยยาบ้าไป1ขวดใช้ยาพิษไปที่ super minion ครับแล้วก็แช่ไปที่ super minion เลย เราปล่อยเพิ่มเลือดลงไป1ขวดครับอ้าวลืมปล่อยปูเดนครับก็ปล่อยเข้าไป ปูเดนไม่เข้าไปด้านในนะครับเราใช้ล่องหนไปที่มังกร โอเคจังหวะนี้มังกรจะล่องหนนะครับแล้วก็โจมตีเข้าไปที่เจควีนอยู่ด้านล่างนะครับซัดเข้าไปที่ป้อมเอ็กโบ ก็จะมีปูเดนเข้าไปเราทำการใช้ skill หายตัวแล้วนะครับเจ๊กดใช้ skill ชิ่งเลย ก็จะชิ่งไปนะครับทำการใช้ skill อีทโทลงไปนะครับแต่ว่า queen ของเราจะตายลงไปนะครับแล้วก็บ้านยังไม่ได้นะครับมังกรเข้าไปมาลุ้นกันครับว่าเราจะได้บ้านหรือไม่เราจะพลาด2ดาวหรือเปล่านะไม่รู้เหมือนกันครับเจ๊อยู่ด้านบนบ้านก็จะพังลงไปไหม พังลงไปไหมพังลงไปนะครับแล้วเจ๊ของเราก็จะตายลงไปเกือบไม่รอดครับเล่นท่ายากเนาะอันที่จริงเนี่ยเราควรจะเข้าที่บ้านเนาะแต่แก้วเห็นว่ามันมีป้อมแอร์ซูเปอร์ครับก็เลยไม่ได้เข้านั่นเองก็เลยจะเข้าทางด้านล่างขึ้นไปอยากจะกำจัดป้อมอีซีพังลงไปก่อนตอนนี้นะครับเราได้มา2ดาว 86% ก็ถือว่าได้เปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างสูงเลยนะครับแล้วก็เรามีลุ้นที่จะได้3ดาวนะเรายังเหลือมังกรอยู่2ตัวครับ2ตัวไม่รู้ว่าจะทันไหมกับเวลาที่เหลืออยู่26วินาทีสุดท้ายนะครับโอ้มันมีลูกโป่งสีดำมา แล้วคิงก็ตายลงไปนะครับทำให้เราไม่สามารถที่จะเก็บ3ดาวได้ได้มาเพียงแค่2ดาว 92% ได้ไป30ถ้วยนั่นเอง มาชมมาที่สั่งมาต่อนะครับมาดูกันว่าแก้วจะเก็บ3ดาวได้หรือไม่ครับโอเคบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านเดินบนเนาะก็จะเป็นริงเบดครับเราจะเข้ายังไงดี แก้วขอมองก่อนครับว่าเราจะทำการใช้ควีนที่มีจะเข้าไปอย่างไรได้บ้างพอมองออกแล้วนะครับว่าจะเข้ายังไงแก้วจะเข้าด้านบนก่อนเลย ก็จะซูมเข้าไปแล้วก็ปล่อยควีนปล่อยบอลลูนครับปล่อยนางฟ้าลงไป5ตัวเลย โอเคใช้ซุปเปอร์ระเบิดครับลงไป2จุดเลยนะครับจะได้ให้ควีนเข้าไปจากนั้นก็จะทำการใช้ยาบ้าลงไป1ขวดเลย แล้วก็ใช้ซุปเปอร์ระเบิดลงไปอีก1ตัวเลยนะครับเพื่อที่จะให้ควีนเข้าไปด้านในเราจะซูมออกหน่อยเนาะปล่อยยาพิษนะครับไปที่ทางฝั่งฐานแคนครับปล่อยยาบ้าลงไป1ขวดเลยฐานแคนออกมาเป็นแม่มดนะครับออกมาค่อนข้างเยอะเลยก็จะเจอกับควีนนั่นเอง ควีนก็สามารถที่จะกำจัดได้นะครับยังไงให้พกยาพิษมาด้วยนะครับช่วยได้เยอะเลยเจอแม่มดครับถ้าไม่มียาพิษเนี่ยแก้วไปไม่เป็นเลยนะครับโอเคจากนั้นควีนจะไปด้านซ้ายนะครับนางฟ้าของเราถูกทางฝั่งของป้อมอิฟโรนครับโจมตีมา ก็จะเดินไปด้านซ้ายนะครับค่อยๆเดินไป เราอาจจะต้องแช่ไปที่ป้อมอิฟโรนั่นเองไม่เช่นนั้นนะครับทางฝั่งของนางฟ้าจะตายลงไปควีนไปด้านล่างครับก็จะเคลื่อนที่ไปคงต้องปล่อยนางฟ้าให้ตายลงไปเนาะไม่สามารถที่จะเยียวยาได้เอ้ยยังอยู่อ่ะ ก็ยังไม่ตายนะครับโอเคจากนั้นครับเราจะเข้า แก้วจะเข้าจากทางด้านล่างขึ้นไปนะครับก็จะทำการใช้ คิงลงไปด้านขวา เดี๋ยวซูมออกก่อนเนาะปล่อยบอลลูนลงไปนะครับ ปล่อยมังกรลงไป แล้วก็ปล่อยศิลานะครับ ปล่อยปูเดนลงไปปล่อยเจลงไป โอเคก็จะเข้าไปกันครับปล่อยยาบ้า แช่แข็งไปที่3ป้อมเลย แล้วก็จะเข้าไปกันจากนั้นนะครับถ้าเราเข้าไปก็จะเข้าไปที่บ้านนั่นเองแก้วปล่อยเพิ่มเลือดไป1ขวดเลยนะครับที่ป้อมอิฟโรมังกรก็จะได้รับการเยียวยาแล้วก็ทำการใช้ skill อีโทโทลงไปเลย เจ๊ของเรานะครับอยู่ตรงไหนเอ่ยแก้วมองไม่เห็นนะครับก็จะอยู่ตรงกลางเราก็จะกด skill ชิ่งเลย แก้วว่าไม้นี้ไม่ได้3ดาวแน่เลย อาจจะไม่ได้นะครับอาจจะไม่ได้ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าคิงไปที่ป้อมพูนะครับรู้งานนะครับรู้งาน เฮ้ยมังกรไปที่บ้านไปที่บ้าน โอ้ตายหมดเกลี้ยงเลยนะไม่มีตัวโจมตีไปที่บ้านเลยทำให้เรานะครับอาจจะชั่ว2ดาวได้ ไม่จริง นั่นไงนั่นไงเสร็จแล้วนะครับเจอกับบ้านเดินบนนะฮะถึงกลับไปไม่เป็นเลยก็โดนทางฝั่งของบ้านนะครับอยู่ตรงกลางมังกรไม่เข้าไปด้านในเนาะแก้วตัดทางได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเลยได้มาเพียงแค่1ดาว 78% น่าเสียดายมากๆเลยนะครับที่ได้มาเพียงแค่ดาวเดียวนะครับได้มา13ถ้วยกับบนนี้บลิกเลเจนและนี่ก็เป็นสูตรมังกรควีนชาร์จครับที่แก้วมาฝากกันถ้าชอบก็ลองนำไปใช้กันครับและตอนนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะสนับสนุนช่องแก้วกล้าได้แล้วนะครับเพียงแค่ใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเพชรเติมแพ็กเกจเติมบัตรทองคำขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่สนับสนุนแก้วกล้าตลอดมาขอบคุณจริงๆแล้วเราพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ